มาดูตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับของรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ นะตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับเป็นวิธีที่สะดวกนะครับ นะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นะก็จะมีสถานีให้เลือกอยู่นะครับ นะสนใจสถานีไหนหรือจะไปสถานีไหนกดตรงนั้นได้เลยนะครับ หรือต้องการเป็นภาษาอังกฤษอ่าก็กดตรงภาษาอังกฤษเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่าก็จะเปลี่ยนมา ที่หน้าจอเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ อ่าลองกดดูนะครับก็จะขึ้นจำนวนเงินให้นะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกต้องไม่ใช่ก็กด cancel นะครับเห็นไหมก็จะกลับมาเหมือนเดิม ต้องการภาษาไทยก็กดได้เลยนะครับ ถ้าต้องการภาษาอังกฤษอ่าก็กดตรงภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ อ่าก็ใช้นิ้วมือจิ้มไปได้เลยนะครับต้องการที่จะไปสถานีไหน นะครับอ่าลองกดดูนะครับเห็นว่าก็จะขึ้นจำนวนเงิน ยี่สิบบาทนะครับ อ่าไม่ถูกใจไม่ใช่ก็กดยกเลิกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาใส่ ธนบัตรนะครับยี่สิบ ห้าสิบหรือแบงค์ร้อยนะครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาใส่หยอดเหรียญเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบนะครับเหรียญนะครับนะตรงนี้